สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้บ่าวเบียร์มาบ้านพี่หนูนาทุกคน นานแล้วที่บ่าวเบียร์ไม่ได้มานะครับโอ้ยเปลี่ยนแปลงไปหลายเลยพี่น้อง ต้นไม้ก็ง่ายขึ้น เขาก็ง่ายขึ้น นี่คือทางเข้านะทุกคน โอ้รถแห่มาตัวนี้ โอ้นี่ครับกำลังเดินทางเข้ามานะครับ โอ้โห บรรยากาศ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงนิดๆนะครับที่มาเบียร์เข้ามา โอ้โหที่นี่หมองจะรถมาเนาะ นี่ นี่ นะครับบรรยากาศโอ้คุณนะมันเขา เขาก็เคี้ยวขนาดเราเบียร์มาคนเดียวนะครับผม โอ้ยจะพาจอดรถ นี่มันจอดรถหมดแล้ว โอ้เบาหนัก จัดหน่อยๆแล้ววะ
กระเป๋านี่นะสักห้าสักห้าใบ
ขอบพระคุณค่ะ
โอ้โห
หน่อย
มีกระเป๋าค่ะ
ห้าใบ
มาหอดแล้วครับ
ห้าใบ ได้ค่ะ
บ่าวเบียร์มาถึงเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย
เป็นไง จากวันที่มาจนถึงวันนี้เป็นไง
พี่มัน มัน
มันบ้านหลังเดียวกันไหม
แต่แต่ว่าทางเขาไหม
เป็นยัง มันคือเก่าป่ะ
คือเก่า
คนถ่ากันถ่าด้วยนี่คนถ่าถ่าแม่
แม่แม่ไม่ใช่มาจะเศร้าแล้ว
โอ้ยน่ารักที่สุด
อย่าอย่าเราหลงทาง
ค่ะ
เข้าใจว่าสองร้อยโลมันสามร้อยโล เข้าใจว่าสอง
ก็เลย แต่ว่ามาเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปหลายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมูยออยู่หลังรถ
มา มาไปเอาของชำร่วยเร็ว
ห่วย
จอนนี่มาเอาของชำร่วยเร็ว มาค่ะมารับของชำร่วยนะคะ
ห่วย
อ้าว
น้องเบียร์ขอบคุณครับ
ค่ะให้คุณติ๋วด้วย
โอ้
เอาเอาอันนี้ให้ให้คุณแม่หน่อย ครับ เอาให้ เอาให้แฟนด้วยแฟนใช่ไหมคะ
โอ้
ก็
ท่านทนายก็
ได้แล้วครับผมได้แล้ว
ได้แล้ว อืม
ของชำร่วยเป็นลิขสิทธิ์ด้วยนะ ก็เข้าตีตาหนูนา
อ๋อ
<laughs>
นะครับเรามาเจอท่านทนายสมเกียรติด้วยนะครับผม
ครับผม
สบายดีนะครับ
สบายบ้างไม่สบายบ้าง
<laughs> ช่วงนี้งานเยอะไหมครับ
ก็งานเนี่ยกำลังจะไปโคราช
โอ
เดี๋ยว้เสร็จงานนี้จะไปว่าความที่โคราช
มาเดินทางไกลเลย
ก็วันนี้ ไม่มาก็ไม่ได้
ครับอ่าใช่ครับ
น้องรักน้องแพง
ครับ
นะฮะเราได้รับเกียรติ
ครับ
เขาให้เกียรติเราเราก็ต้องให้เกียรติเขา
ครับ
คนเราต้องรู้จักให้เกียรติกัน
ครับ
นึกว่าจะกลับคนกลับ
เกียรตินี่คือเกียรติยศนะไม่ได้เกียรติรังเกียจ
บ้าน บ้านอยู่สกลเหรอคะ
อยู่สกลครับคุณแม่
แล้วจะไปไหน
ผมจะไปว่าความที่โคราชครับแม่
โอ้ยจะฝากหมูยอให้อยู่
โอ้โหดีเลย
เอามาเผื่ออยู่ หมูยอเนาะแสบบ่หมูยอแสบบ่
เจอคุณแม่ เดินเข้ามาทัก
แซ่บแม่แซ่บหมูยอแซ่บแล้วก็เส้น
คุณแม่เดินเข้ามาทักทนายใช่ไหมใช่ครับ
ครับ
แมน
นะอย่าเรียกผิดว่ารัชพลแล้วกันนะฮะเมื่อกี้
<laughs>
เห็นหัวแล้วนึกว่าเหมือนเหมือนพี่รัชพลนะ
เสียงนิสัยก็เป็นตอนแรกนู้นจะไปหาลุงพล
ครับ นี่ครับ
ครับ
กันเลยแอบเล็กลุงไม่ไปละ
บรรยากาศ
ว่าเขาไลฟ์สดอยู่แม่
โอ้ยจะไร
เขาไลฟ์สดอยู่นะแม่
จะได้ยิน
เขาไลฟ์สดอยู่นะแม่
บรรยากาศสุดยอดมาก โอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อดีตเราเตี้ย